คุณชายจางช่างมีน้ำใจ มาส่งคนของกองคาราวานข้าด้วยตัวเองทุกครั้ง ดังนั้นข้าจึงเตรียมสุราเลือดเอาไว้อวยพรให้คุณชายจางได้กลับมามีชีวิตใหม่
สุราดี หากข้าเดาไม่ผิด น่าจะเป็นสุราดังจากหยางโจวฉงฮวาลู่
สมแล้วที่เป็นบัณฑิตสำนักซิ่วเหวินการชิมสุราก็ชั้นหนึ่ง ดื่มสุราเขียนบทกวีคนรุ่นหลังล้วนเชิดชูคุณชายจางมีความรู้ความสามารถนะ
มิกล้าหรอกต่อให้มีความรู้ความสามารถมาอยู่ต่อหน้าคุณชายเยียนก็เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้น
เดิมทีก็ไม่คิดจะดึงท่านมาอยู่ในแผนการ แต่ท่านเดินเข้ามาเอง อีกอย่างบนเรือของเหอผู่เนี่ยท่านก็ใช้ไข่มุกบรรณาการมาหลอกล่อข้าเองนะ
คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกคุณชายเยียนหลอกกลับ
แต่ท่านก็ได้รับน้ำตามนุษย์มัจฉาอันล้ำค่าไปอีกทั้งกำไรที่มากที่สุดก็คือได้รู้จักกับตวนอู่ที่ยังเป็น ธิดามุกอยู่
บัญชีสกุลชุยท่านส่งให้ข้าใช่หรือไม่
ข้าไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอก
แต่ทั้งหมดนี้อยู่ในแผนการของท่าน เมื่อไข่มุกบรรณาการของสกุลชุยถูกทำลาย ท่านก็ใช้งานประชันโครง บีบบังคับให้ชุยสือจิ๋วแข่งขันมนุษย์มัจฉาชิงสมบัติกับท่านแล้วก็ยืมมือสกุลเฝิงซื้อไข่มุกทั้งหมดในกวางโจวจากนั้นก็หลอกใช้พ่อค้าจากหนานไห่หลอกรีดไถเอาเงินทั้งหมดจากชุยสือจิ๋ว อ๋อ แล้วก็ที่นี่แหละ ที่ร่วมมือกับเหรัญยิกเว่ยแสดงละครแกล้งตาย ทำเอาตอนนี้สกุลชุยสิ้นเนื้อประดาตัวคิดจะพลิกสถานการณ์ก็ไร้แรงกำลัง
คุณชายจางช่างฉลาดเสียจริง เห็นแค่นิดหน่อยก็เข้าใจแล้วระมัดระวังรอบคอบ
สู้คุณชายเยียนไม่ได้หรอกที่ทำทุกวิถีทางวางแผนรัดกุม ทั้งหมดนี้ล้วนไม่ใช้ข้าเหตุใดถึงดึงข้าเข้ามาด้วย
คุณชายจางไม่ยินยอมเป็นมีดในมือผู้อื่น เช่นนั้นแล้วก็ต้องมีจุดประสงค์ของท่านเอง
เหตุใดต้องทำลายสกุลชุยให้สิ้นซากด้วย
สกุลชุยไม่สมควรตายเหรอ
ท่านมีความแค้นกับสกุลชุยเหรอ
ความแค้นที่มิอาจอยู่ร่วมโลก ข้าเคยบอกท่านแล้ว สนามการค้าก็เหมือนกับสนามรบไม่ใครก็ใครต้องตาย
ข้าได้แอบส่งบัญชีของสกุลชุยไปยังฉางอันแล้ว สกุลชุยต้องพ่ายแพ้แน่นอน ไม่รู้ว่านี่ จะสมปรารถนาของคุณชายเยียนหรือยัง
ข้าเพิ่งมาที่ต้าถัง แผนการใหญ่ยังไม่ได้ดำเนินการจะสมปรารถนาได้อย่างไร
ท่านยังจะทำอะไรอีก
นี่ท่านกำลังเป็นห่วงข้าเหรอ <laughs> ข้าทำตามอำเภอใจมาตลอดอยากทำอะไรก็ทำแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิด
ได้ เช่นนั้นข้าขอถาม ต่อไปอยากจะไปที่ไหน
เป็นห่วงข้าอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ไม่ได้เป็นห่วงข้าแต่เป็นห่วงคนบางคนเท่านั้น
เย็นจือจริงข้าขอเตือน แค้นของท่านอย่าดึงนางเข้าไปเกี่ยวด้วย
ทั้งหมดนี้นางเป็นคนเลือกเอง จากวันนี้ข้าจะขอให้ของขวัญท่านอีกอย่าง ก่อนที่สกุลเยียนจะถูกยึดทรัพย์ขายประมูลมีคนแซ่เย่ไปหาชุยสือจิ๋ว จากนั้นสกุลชุยก็มอบไข่มุกให้เขาปีละ10 เหลี่ยง
คดีไข่มุกบรรณาการยังเกี่ยวพันกับเรื่องอื่นเหรอ
ข้าพูดได้เท่านี้ละ ที่เหลือก็คุณชายจางก็ต้องไปสืบด้วยตัวเองแล้ว